วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหุ้นเล็กแต่โครงสร้างใหญ่ที่น่าสนใจอย่าง Argan Inc. หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นคือ AGX บริษัทนี้ไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเอง ไม่ได้ถือโรงไฟฟ้าเหมือน CEG แล้วทำอะไร คำตอบคือ Argan คือผู้สร้างโรงไฟฟ้าแบบเบ็ดเสร็จ AGX ดำเนินธุรกิจผ่านบริษัทลูกชื่อว่า Gemma Power Systems ซึ่งเป็นบริษัทรับเหมา EPC ย่อมาจาก Engineering Procurement Construction แปลตรงๆคือ ออกแบบจัดซื้อและก่อสร้างโรงไฟฟ้าทั้งโรงให้ลูกค้า สิ่งที่ AGX เชี่ยวชาญที่สุดคือการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน และพลังงานสะอาด โดยเฉพาะ 3 กลุ่ม โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ ทั้งแบบ Simple และ Combined Cycle โรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ หรือ Solar PV และระบบกักเก็บพลังงาน หรือ Battery Energy Storage ซึ่งเริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าของเขาคือใคร ส่วนใหญ่เป็นผู้พัฒนาโครงการพลังงาน หรือ IPP ที่ไม่มีทีมสร้างโรงไฟฟ้าเอง Argan เลยเป็นเหมือนมืออาชีพด้านโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าที่มาสร้างจาก0ถึง 100 ทีนี้มาถึงจุดเด่นที่นักลงทุนควรรู้ Argan ไม่มีหนี้สินระยะยาว งบดุลแข็งแรง และมีกระแสเงินสดสูง จ่ายปันผลสม่ำเสมอ มีโอกาสได้งานก้อนใหญ่ต่อเนื่อง ถ้าตลาดยังต้องการไฟฟ้า แล้วเกี่ยวอะไรกับ AI แม้ Argan ไม่ได้ทำ AI เอง แต่โรงไฟฟ้าที่เขาสร้าง โดยเฉพาะโรงก๊าซและระบบกักเก็บพลังงาน คือพลังงานหลักที่ใช้เลี้ยง Data Center และ AI Infrastructure ที่กำลังโตแบบก้าวกระโดด สรุปสั้นๆ คือ Argan คือบริษัทเล็กที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานพลังงานให้โลกยุคใหม่ ไม่ใช่นิวเคลียร์ ไม่ใช่โซล่าล้วน แต่คือมือก่อสร้างระดับมืออาชีพที่โลกยุค AI กำลังต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณมองหา small cap ที่งบดุลดี ธุรกิจจับต้องได้ และอยู่ในห่วงโซ่พลังงานแห่งอนาคต AGX อาจเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยครับ